สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่ว่าก็รอเวลาอีกนิดนึงนะคะ ก็ป้าก็เลยมานั่งพูดคุยกันนะคะ มานั่งอัดคลิป ก็รอเวลาที่ห้างจะเปิดอ่ะบอกตรงๆว่ารอเวลาห้างจะเปิด ตอนนี้เรามาถึงเช้าไม่ได้แวะที่อื่นนะคะ เนื่องจากว่าเป้าหมายแรกเราจะมาตรงนี้นั่นเองนะคะ พอดีรถวิ่งมาเรื่อยๆ ถนนก็โล่ง นี่ป้าจะเล่าสู่กันฟังเรื่องมันโล่ง หลายที่ก็โล่งนะคะ แล้วก็เรามาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ารถก็ไม่เยอะนะคะ น่าจะโล่งด้วยแหละ หรือยังไม่ถึงเวลาคนอื่นเขายังไม่มา ก็ไม่รู้ แต่ว่าป้าอยู่ไกลเนาะ อยู่ไกลก็ต้องรีบมาให้ถึงที่หมายปลายทางนะคะก็อาจจะได้ไปหลายที่ด้วยนะคะ แต่ที่แรกก็คือที่นี่ที่เรามุ่งสู่นะคะ เอ่อ พูดถึงความเงียบนะ มันเงียบไปหมดจริงๆนะคะทุกท่าน รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเปิดร้านค้า ร้านอาหาร แต่ว่าผู้คนก็ยังระมัดระวังตัวเองนะคะ เหมือนที่ป้าลุงนะคะ ครอบครัวเราก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ พวกเราก็ต้องสวมแมสยังปฏิบัติตนแบบเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะทุกอย่างจะเปิดอิสระนะคะ เปิดอิสระแล้ว แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเอง เรารู้แล้ววิถีชีวิต New Normal ที่เราจะดูแลตัวเองมายังไงนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองต่อไปนะคะ จนกว่าว่ามันจะไม่มีอันตรายแล้วจริงๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ป้าเปียกก็ฝากเล่าสู่กันฟัง ฝากเตือนสติซึ่งกันและกันนะคะ ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเหมือนอิสระ เหมือนกับว่ากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ เหมือนชีวิตปกติเก่า แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่หรอกนะคะ เนื่องจากว่าเราฝ่าฟันฟันฝ่าอุปสรรค เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นะคะ ที่ผ่านมา เราจึงต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ กับชีวิตที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่ปกตินั้นนะคะ ต้องมันไม่ปกติ ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ข้าวของแพงมาก อาหารก็แพง ทุกอย่างก็แพงน้ำมันขึ้นราคานะคะ เราจะต้องประหยัดให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ประหยัดการใช้จ่ายให้ได้เยอะที่สุด ซื้อของเท่าที่จำเป็น ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ อันไหนที่มันไม่จำเป็น อะไรคือจำเป็นอะไรคือไม่จำเป็น ป้าเปียกคงไม่ต้องไปทบทวนนะคะ สมมติว่าเอ่ออย่างเช่นครอบครัวที่เรา หาหาเงินได้สมมติว่าวันละสามร้อยนะคะ ป้าเปียกไม่รู้นะว่าตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำยังสามร้อยไหม สมมุติว่าเราหาเงินได้วันละสามร้อย แล้วเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเรื่องอาหารมันสำคัญมากที่สุดกับชีวิตเรา เราก็จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอาหารก่อนนะคะ เรื่องเสื้อผ้า เรื่องเสื้อผ้าถ้ามันยังพอใช้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ และต่อให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ถ้าจำเป็นต้องซื้อก็ไม่จำเป็นต้องซื้อราคาแพงนะคะ ไม่ต้องซื้อราคาที่มันแพงมาก ก็ซื้อพอที่มันใช้ได้ ใช้ประโยชน์ได้ก็ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องนะคะเรื่องยา ยารักษาโรคนะคะเราจำเป็นต้องเจียดเงินบางส่วน ไว้สำรองไว้สำหรับซื้อยาด้วยนะคะบางครั้งเมื่อเราเจ็บป่วยเมื่อเราอะไรจำเป็นต้องซื้อยา เพื่อรักษาโรคนี่เราต้องมีส่วนหนึ่งที่เจียดแล้วก็แบ่งเอาไว้เก็บเอาไว้สำหรับค่ายา ด้วยนะคะ เราจะใช้สุรุ่ยสุร่ายใช้หมดไม่ได้โอ้เมื่อก่อนนี่อาจจะอุ้ย ผ้าชุดนี้สวยจังเลยน้ำหอมอันนี้น่าซื้อจังเลย แป้งครีมหรือเครื่องสำอางนี้น่าซื้อจังเลย น่าใช้ไปหมดเลยเครื่องประดับ ต่างหูสร้อยแหวนอะไรก็แล้วแต่นะคะนาฬิกาเครื่องประดับแต่ละอันนี้ก็โอ้โหอันนั้นก็สวยนี่ก็สวยเมื่อก่อนนี้เราอาจจะซื้อได้ง่ายๆเนื่องจากว่า เออพอมีงานทำมีตังค์และที่สำคัญมันไม่แพงมากนะคะเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้ทุกอย่างแพง พอทุกอย่างแพงขึ้นมาเรารู้ทันที เรารู้ทันทีว่าเงินในกระเป๋าเราจะซื้ออะไรได้แค่ไหนอะไรยังไง อะไรที่จำเป็นมากจำเป็นน้อยเหมือนที่ป้าเปียกบอกอย่าลืมเจียดเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับซื้อยารักษาโรคนะคะ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยมานะคะเราจะต้องมีเงินไปหาหมอต้องมีเงินซื้อยากิน อันนี้สำคัญมากเพราะว่าป้าเคยไม่สบายในช่วงก่อนหน้านี้ มันลำบากมาก บางที ความเจ็บป่วยความไม่สบายของเรามันเหมือนกับเราจะจะตายจริงๆนะคะเวลาที่เหนื่อยมามากๆมันมันเหมือนกับว่าถ้าไม่มีชีวิตอยู่ นะคะจะทำยังไงเราต้องช่วยชีวิตตัวเองก่อนว่างั้นเถอะก็คือยารักษาโรคนะคะจะต้องมีเงินบางส่วนที่เจียดเก็บเอาไว้นะคะ อย่าใช้หมดนะคะพี่น้อง หามาได้เราต้องแบ่งเก็บนะคะแบ่งเก็บไว้สำรองไว้สำหรับใช้ในเวลาฉุกเฉินนะคะ เอ่อ อย่างเช่นอาหาร เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเคยทานอาหารที่อย่างเช่นเอ่อเอ่ยชื่อเขาไม่เอ่ยชื่อก็ได้นะคะไม่เอ่ยชื่อยี่ห้ออาหารเอาเป็นว่าอาหารที่มีราคาแพงก็แล้วกัน เราก็ไม่ต้องทานบ่อยนะคะ อืมแล้วก็เราทานอาหารอย่างอย่างเช่น คนอีสานนี่ดีหน่อยนะป้าว่าที่ดียังไง เราหากบหาเขียดหาอึ่งยิ่งฝนตกมาช่วงนี้มีกบมีเขียดมีอึ่งออกมาจับกบจับเขียดกินได้ถ้าใครไม่ไม่มีโอกาสไปจับก็ซื้อที่ตลาดก็อุ้ยแต่แพงนะ พูดถึง โอ้โหอึ่งที่คุณลุงเคยไปซื้อตอนนั้นอึ่งที่มันมีไข่นี่ราคากิโลตั้งสี่ร้อยพี่น้อง เราก็เจียดตังไปซื้อครึ่งกิโลสองร้อย นะก็พอได้ อ่า กินว่างั้นเถอะสำหรับคนที่กินอึ่งเนาะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะคะไม่ต้องกินเยอะ <laughs> กบนี่ก็เหมือนกันกบนี่ยิ่งแพงกว่าอึ่งอีกนะคะทุกท่านกบนี่ยิ่งราคาแพงกว่าอึ่งไปอีกอ้าวเห็ดยังแพงเลยขนาดเห็ดเก็บมาจากป่าเยอะๆนะ ช่วงหนึ่งนะเห็ดโคนนะคะเห็ดโคนกิโลละถึงห้าร้อยเลยพี่น้อง บางทีถ้าหายากหน่อยก็หกร้อยป้าเคยถามแม่ค้าถามที่จะซื้อจริงๆนะ ถามว่าจำเป็นไหมต้องกินเห็ดโคนกิโลละห้าร้อยหกร้อยไม่จำเป็นนะคะถ้าแพงขนาดนั้น เราซื้อเนื้อวัวนะคะกิโลหนึ่งก็ ไม่ถึงสี่ห้าร้อยสามร้อยหรือสามร้อยกว่าๆนะคะ มันเป็นโปรตีนด้วยมันเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าเห็ดว่างั้นเถอะแต่ว่าเห็ดนี้ก็อาจจะกินเพราะความอร่อยเพราะความอยากกิน เห็นว่ามันมีปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะที่จะได้กินปีหนึ่งมันก็ออกมาเพียงครั้งเดียวในฤดูกาลของเห็ดที่ออกมา เห็ดระโงกเห็ดอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกวันนี้มันมีปลูกเองได้นะคะฟาร์มเห็ดเห็นไหมคะเมื่อก่อนนี้เห็นเขาปลูกแต่เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ เข้าไปดูที่คลิปนะป้าเห็นเขาปลูกเห็ดละโงกปลูกเห็ดโคนปลูกอะไรขอให้มีหัวเชื้อเห็ดนะคะแล้วก็สร้างสถานการณ์วัสดุอุปกรณ์เตรียมความพร้อม เออพูดถึงเตรียมความพร้อมในการที่จะมีสวนเห็ดตอนนี้ป้าเปียกก็จำลองจะจำลองสวนเห็ดธรรมชาติโดยการเอายางนานะคะเอาต้นยางนามาปลูก เขาบอกว่ายางนาเนี่ย ถ้ามันโตแล้วก็ใบร่วงลงมาไม่จำเป็นต้องเอาเชื้อเห็ดมาใส่ด้วยซ้ำไปนะมันจะเกิดเห็ดของมันเองเออนี่ป้าก็หวังว่าหากยางนามันโตขึ้นในอนาคตนะคะมีใบร่วงลงมาจะมีสวนเห็ดที่บ้านที่สวนของป้านะคะลูกหลานเหลนหลอนต่อไปในภายภาคหน้าถ้าไม่ตัดต้นยางนาทิ้งนะก็จะมีสวนเห็ดนี้ป้าก็บึ้ยมองการไกลด้วยนะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังค่าเวลานะคะทุกท่านว่าประหยัดได้ก็ให้ประหยัด แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องรู้ด้วยว่าความจำเป็นอะไรสำคัญก่อนหน้าหลังนะคะ ที่ในการที่จะจับจ่ายใช้สอย กับการดำรงชีวิตวางแผนดีๆนะคะ ทุกท่านวางแผนในการใช้จ่ายดีๆ เพราะว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ของแพงนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็สู้ๆอยู่กันไปได้ และก็มีชีวิตที่มีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป้าบ้างเด้อสวัสดีค่ะ